ได้ โอ้เงานี้ใหญ่ใหญ่เลยแหละยกดกด้วยนั่งเนี้ย
ดกดก
อืม ดกเลยแหละโอ้โห โอ้เงา วันนี้ฝนตกครับผมกินข้าวท่ามกลางสายฝนกันเลยครับ ข้างบนข้างบนสับสองคนข้างล่างโยนสองคน
ดีไม่ทอดเสื้อเดินเก็บมันด้วยนะ กลัวเป็นไม่ออมไงทอดเสื้อซับมัน
เดี๋ยวดูพี่จ่าเออพี่จ่าโยนนี่ไงเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยพี่ว่าโอ้ยเสื้อเสื้อพี่ว่าเขาเด่นอะ
ไหนลองดูดิ
เสื้อพี่ว่าเด่นอะชัดเลยอะ
เออเออ
เฉาะเฉาะเฉาะ
เท่ว่ะสวยสวยว่ะ
โป๊ะ
เออ
พี่จะถ่ายให้ดูให้ครบสี่คันเลยนี่ไง อันนี้อันนี้ขอตู้คันที่หนึ่ง จะเต็มแล้ว
ป้อมโถยป้อมนะยืนซับ จะได้ก้มโคงได้
แล้วก็ เอ้ยอันนี้ของไอ้นุ้ยคันที่สอง อันนี้ของผมคันที่สาม อันนี้ก็คันที่สี่นี่คันนี้คันของพ่อ
ได้ไหมได้ไหมตีขัน
ได้ได้ได้ถ่ายได้สี่คัน
แล้วอากาศมวนนี้มันเห็นเลยวะ มึงลงยูทูบอ่ะ
เห็นเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อนกลับบ้านเลิกแล้วมืดแล้ว
ไปไปกันนู้น
เต็มกันหมดแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้ไม่วะ ไปวะ
ไปไปกลับบ้านเลิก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 แล้วครับวันนี้กลับบ้านแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังยกดำแล้วครับผม อ่ามันกำลังจะหล่นแล้วครับ